สบายดีทุกคน มาแล้วคลิปสร้างเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮาก็มาได้นำเสนอ สร้างจอดพี่น้อง ตัวถังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อาจารย์ปัญญาเพิ่นก็จะได้มามาเสียบสายไฟก่อน ก่อนเฮาสิ จอดเฮาต้องกาเกียมสายไฟ เกียมตู้เชื่อมนะ สบายดีเนาะทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อเป็นกำลังอกกำลังใจในการทำคลิปอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมู่คู่เฮาก็ มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ หัวหน้าห้องเฮาก็ก็เก็บเงินซื้อธูป บ่เป็นธูปบูชาเด้พี่น้องเอ้ย ธูปธูปจอดนี่แหละ เฮาก็จะได้มาเบิ่งวิธีการจอดการแนะนำ การสอนของอาจารย์คำกรเพิ่นก็เป็น เจ้าของวิชาเนาะเป็นผู้ภาควิชาในวิชาซ่อมแปลงตัวถังพี่น้อง เริ่มทำอิฐเฮาก็จะเอานักเรียนเฮา ทดสอบก่อนทดสอบก่อนอันดับอันดับอันดับแรก เพื่อเป็นการจอดครั้งต่อไปเฮาก็จะได้จอดเอาคะแนนนะพี่น้องเอ้ย หากไปมาหำมาเรียนในโรงเรียนเทคนิควิชาชีพแขวงจำปาสักเฮา เฮาอาจสิเรียนรู้ได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะมันมีหลายสาขาเรียนนะพี่น้องเอ้ยแปดภาควิชาเนาะสาวสี่สาขาเรียนพี่น้อง ทางนี้เฮาก็จะได้มาเรียนสร้างรถยนต์เนาะพี่น้องกลจักรใหญ่เอ่อเฮา เฮาแปลงเฉพาะรถยนต์รถใหญ่เนาะพี่น้อง อ่าบ่ว่าจะเป็น รถ ตุ๊กๆบ่เออ รถฮอนดอกรถฮอนไดบ่รถวีโก้วีโก้เฮาแปลงได้เบิด เราจะมาเรียนแปลงนำกัน ตอนนี้เราเรียนปีหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ในการเรียนของเรานี่ เราก็จะได้เรียนสามปีเนาะชั้นสูง นะมันมีระบบ สิบสองบวกสามแล้วก็ สิบสองบวกสอง คันม สี่แล้วก็เก้าบวกสามเป็นสองปีเนาะ อันนี้อาจารย์ศิลป์เพิ่นจะได้จอด เป็นคนที่สามที่สี่จอดเอาคะแนนเนาะพี่น้องเนาะ ในการเอาคะแนนของเราเนี่ยก็สิได้ เก็บเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะผู้ใดจอดงามก็ได้หลายผู้ใดจอดบ่งามก็ได้บ่หลายเนาะ คือผู้ภาคเองนี่อาจารย์บ่ให้ผ่านเพิ่นว่า จอดน้อยโพดโตใหญ่ซื่อๆแต่ว่าการจอดจอดน้อยโพดแล้วก็จอดบางพร้อม บางทีก็ทะลุเหล็กเนาะ เพราะว่าเฮ็ดไฟมันแห้งโพดนั่นๆๆมือเอาลงได้แม่หมู่คู่เฮาเอ้ยมือก็ได้ <laughs> <laughs> เพิ่นมาถ่ายหอกถ่ายรูปมือกลองเฮาโอ้ยืนแจพุ่นแหละมือกลองบางอย่างนี่จับกลองอยู่ อันนี้ให้เพิ่นถ่ายเนาะมือกลองเฮาก็ถ่ายไปเลย เออบ่อนใดที่เฮ็ดให้ พอได้มุมเฮาก็ถ่ายได้เบิดนะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเพิ่นอยากถ่ายบ่อนใดเพิ่นก็ถ่ายนะเพิ่นอยากได้คลิปนะ เพิ่นอยากให้เอาลง YouTube เพิ่นว่า เอาลงเลยเสี่ยวเอาลงเลยเสี่ยวเพิ่นว่ากูอยากดังเพิ่นว่า <laughs> เออนี่แหละก็สิดังแหน่บัดนี้เพิ่นว่า และหลังจากนี้เราก็จะได้มาฟังอาจารย์เพิ่นสอนเนาะพี่น้อง
มันบ่แม่นจอดดอกแนวนั้น เบิ่งเบิ่ง แต้ม แม่จะไปแต้มแม่ ปีนขึ้นมาดีๆเบิ่งเอาเอาลงนี่ตัวนี้บ่แม่นอันนั้นเด้เห็นเนาะเวลาอันนั้น ใส่โกบังตาหั่นนะแม่นจังซี่ หรือว่าจังซี่ เนาะ แม่นแต่ว่า เนาะ แต่อันนั้นเขายังบ่ได้ อ้าว จังซี่แหล้วมันจังอยู่เนาะ จอดเด็กก็จอดมันอยู่แต่แม่นบ่ มันจอดให้มันคู แม่นแต่ว่าการเสื่อมนี้ เนาะ มีไฟแห้งๆเลยนี่ ปรับไฟเท่าไหร่ มึงเด้อมันฮ้อนเด้อ
ร้อยซาวปรับแปดสิบ
เอาถ้าแปดสิบก็ได้
เริ่มไหมเริ่มไหม
หลังจากอาจารย์เพิ่นบอกแหละ เราก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปเนาะ บ่อนใดเราผิดพลาดเราก็แก้ไข บ่อนใดเราบ่ค่อยได้เราก็ เชื่อมต่อไปเนาะ เออ เพราะว่าธูปเราเชื่อมนี่ คนหนึ่งดอกหนึ่ง หรือว่า สองคนต่อดอกเนาะ เราก็มาเรียนรู้เนาะ เออ บ่ว่าจะเป็นรถต๊อกต๊อกบ่ รถใหญ่บ่ เราซ่อมแปลงเบิดนะ อันส่วน คันคนใดที่อยากมาเรียนเนาะ ซ่อมแปลงรถจักร อันนี้มันมีสาขาโดยเฉพาะเนาะ อันชื่อสาขาว่า ก็ สาขาซ่อมแปลงทั่วไปเนาะ มันจะเป็นการแปลงรถจักร จักรตัดหญ้า จักรสตินบ่ เอ่อ กะโนบ่ แนวนี้ เราก็แปลงจักรขนาดน้อยเนาะ แต่ว่าช่างยนต์เราก็แปลงจักรขนาดใหญ่คือเห็นในในภาพนี้ เป็นจักรใหญ่ เออ เป็นรถใหญ่ที่ เราจะแปลง บ่ว่าจะแปลงเครื่องในเครื่องในเครื่องนอกเนาะ แต่คลิปเรามาฮอดตอนนี้แหละก็ใกล้สิจบแล้วก็ ฝาก ผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งเนาะ เออบ่ว่าจะเป็น เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ เออมาเรียนรู้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้ออ่าทาง YouTube พะยาห้าพันเนาะอ่า ขอขอบใจที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้ ฝากติดตามฝากกดไลค์หรือคอมเมนต์ก็ได้ เมนต์หยังก็ได้เนาะพี่น้อง ขอขอบใจ